ค่ะ สวัสดีค่ะนฤมล ฐิตมงคลนะคะ วันนี้จะมาสอนเพื่อนๆในการทำMultiple Activity นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เราสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาก่อน โดยการที่กดที่ไฟล์ แล้วก็ New แล้วก็ Project ตรงนี้นะคะ ก็คือสร้างโปรเจกต์ธรรมดาขึ้นมานะคะ ตามวิดีโอคลิปก่อนหน้านี้นะคะ เมื่อเราสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาแล้วเนี่ย เราก็จะได้เป็นโปรเจกต์แบบนี้นะคะ ในที่นี้คือเราสร้างโปรเจกต์ที่มีชื่อว่า Test Multi เอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เราจะเห็นได้ว่าในส่วนของคลาสตรงนี้นะคะ ก็จะมี 3 คลาส ในส่วนของ Layout ตรงนี้ก็จะเพิ่มมาเป็น 3 อันเช่นเดียวกันนะคะ เรามาดูวิธีการสร้างคลาสแล้วก็สร้างไฟล์ XML กันดีกว่านะคะ ในการสร้างคลาสนะคะ ให้เราดูที่โฟลเดอร์ src นะคะ แล้วก็คลิกขวาที่ตัวแพ็กเกจของเราตรงนี้ค่ะ จากนั้นให้กด new นะคะ แล้วก็คลาสค่ะ ตรงนี้นะคะให้เราตั้งชื่อเป็นชื่อคลาสที่เราต้องการนะคะ ตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้ เสร็จแล้วให้กด finish นะคะ ก็จะได้เป็นไฟล์ ก็จะได้เป็นคลาสขึ้นมาแบบนี้นะคะ ส่วนตัวนี้ให้เราคลิกขวาที่ layout นะคะ แล้วก็กด new จากนั้นให้กด other นะคะ แล้วก็กดที่ Android XML file ตรงนี้นะคะ ให้กด next ค่ะ จากนั้นตรงคำว่าไฟล์ตรงนี้นะคะ ให้เราตั้งชื่อค่ะ ตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้ แต่ว่าต้องเป็นตัวเล็กเท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นตัวใหญ่ มันจะไม่ให้เราตั้ง ก็จะขึ้นฟอร์มแบบนี้นะคะ เมื่อเราตั้งชื่อเสร็จแล้วเนี่ย ให้เรากด finish ตรงนี้นะคะ เราก็จะได้เป็นไฟล์แบบนี้ขึ้นมา หลังจากที่เราได้ไฟล์คลาสแล้วก็ไฟล์ XML นะคะ เราก็ต้องมีการเชื่อมต่อกันโดยที่มาเปิดที่ไฟล์ Android manifest นี้นะคะ ให้เรากดตรงแท็บที่เป็นแอปพลิเคชันตรงนี้นะคะ ให้เราเลื่อนลงมาจากตัวอย่างนี้นะคะ ก็ได้เห็นว่าเราได้ทำการเชื่อม Activity แล้ว แล้วเรามาดูวิธีการสร้างกันดีกว่านะคะ ให้เรากดที่ Add ตรงนี้ค่ะ ให้เลือกตัวข้างบนนี้นะคะ Create New Element at the top level นะคะ แล้วก็เลือก Activity ตัวนี้นะคะ กดโอเคค่ะ ก็จะเห็นได้ว่ามันขึ้นมาตรงนี้นะคะ เป็น Activity มาดูทางด้านขวามือนะคะ ตรงชื่อ name นะคะ ให้เราใส่ตัว layout นะคะ ที่เป็นใส่ตัวที่เป็นคลาสนะคะ ที่เราได้สร้างขึ้นมา อย่างเช่น ตัวนี้เป็นสมมุติเป็นหน้าที่ 3 นะคะ ก็ให้เราใส่คลาสที่ 3 ลงไป CARD Activity นะคะ โดยที่ต้องมีdot นำหน้าอย่างนี้นะคะ แล้วก็ส่วนที่ 2 ที่ต้องใส่ก็คือตัว label ตัวนี้นะคะ ให้เรากดที่ browser นะคะ แล้วก็เลือกที่ string แล้วก็ app name นะคะ แล้วกดโอเค จากนั้นเราก็กด save นะคะด้วยการ Ctrl S ค่ะ เราก็จะได้เป็นอย่างนี้ที่เราสร้างมาตอนแรกนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราเริ่ม สร้าง interface เสร็จแล้วนะคะ ให้เรามาเริ่ม ลงโค้ดกันเลยดีกว่านะคะ ในหน้าแรกนะคะ activity main ของเราตัวนี้ ให้ดีไซน์หน้าเป็นแบบนี้นะคะ คือจะมีส่วนของ text view ตรงนี้นะคะ แล้วก็ส่วนของ text view 2 ตรงนี้คือจะเป็น ส่วนที่มีการแสดงค่าจาก หน้า activity อื่นนะคะ อย่างตัวนี้คือปุ่มที่จะไปที่ activity 1 อันนี้คือปุ่มที่จะไป activity 2 นะคะ ส่วนหน้า interface ที่ 2 นะคะ
What's up, everybody? This is Alejandro from Boyce Avenue, and you just
ก็จะมีคำว่า activity 2 ขึ้นมาแล้วก็
watched our version of Teenage Dream by Katy Perry. It's one of my favorite songs right now.
ตรงนี้นะคะจะเป็น ช่องที่ใช้สำหรับใน การ
We decided to do our own little take on it.
ใส่คำเข้าไปที่ เราต้องการนะคะตรงนี้คือปุ่ม
So up next, we're going to post a screen of a few videos that made Rate deal to us and some tour dates.
ที่จะส่งไปที่ หน้า main หลักค่ะ ส่วน activity ที่ 3 ก็
So be sure to subscribe and stay tuned to our Facebook channel and to future videos that we'll post.
จะทำ เหมือนกัน เลยค่ะแต่ว่าจะเป็นการ แสดง ผลคนละหน้ากัน นะคะ
And thanks again for sticking around to the end of the video, and we just really hope you guys like
เรามาดูโค้ดในหน้าของ main activity นะคะ คือหน้าหลักหน้านี้นะคะ นี่ค่ะ เราก็จะมีส่วนของการคลิกตัวที่ 1 นะคะ ก็คือตัว first view ตัวนี้นะคะ ก็คือปุ่มที่ 1 ที่ก็คือจะเป็นเมื่อเรากดปุ่มที่ 1 นะคะ กดปุ่มนี้ ตรงนี้นะคะ มันก็จะไปหน้านี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ โดยจะส่ง intent 1 แล้วก็ request code ไปนะคะ intent 1 ตรงนี้ก็จะสร้างมาจากตรงนี้นะคะ ที่ส่วนของตัวข้างหลังนี้คือจะเป็นตัวบอกว่า เมื่อกดปุ่มแล้วเนี่ย เราจะไปที่หน้าไหนนะคะ ส่วน method ข้างล่างนี้นะคะ คือ method ที่ รับค่าที่มาจาก activity ทั้งสองอันนะคะ ก็คือ จะรับค่ามาจากตัวนี้นะคะ activity 2 แล้วก็ activity 3 ตัวนี้นะคะ ค่ะ ในส่วนของโค้ดของหน้าตัวที่ 2 นะคะ ก็คือ activity 2 ก็ จะทำคล้ายๆกันค่ะ ก็คือเมื่อกด second view นะคะ ตัว second view ก็คือตัวนี้ ตัวพุทตัวนี้นะคะ เมื่อกดแล้วเนี่ย จะมีการเอาค่าจาก edit text 1 ตรงนี้นะคะ ก็คือค่าที่เรากรอกเข้ามา แล้วก็ทำให้มันเป็น string นะคะ เสร็จแล้วให้เรา put extra ตรงนี้นะคะคือตัวที่สำคัญค่ะในการส่งค่าไปยัง activity main หลักนะคะ โดยจะส่งค่า value แล้วก็ค่าที่เราใส่ไปในช่องเมื่อสักครู่นี้นะคะ ค่ะ ในส่วนของหน้า Third Active นะคะ ก็เช่นเดียวกันค่ะทำเหมือนกัน แต่ว่าส่วนที่แตกต่างกันนะคะ ก็คือจะเป็นตัวนี้ ตัว set content view นะคะ ตัวนี้ ก็คือเราจะเซตสำหรับหน้าที่ 3 เราก็จะเซตไปที่ไฟล์ XML ที่ active 3 ตัวนี้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นไฟล์ของ second view นะคะ ตัวนี้เราจะเซตที่ active 2 ตัวนี้นะคะ ค่ะเมื่อเราทำในส่วนของหน้า interface แล้วก็มีการลงโค้ดเสร็จแล้วนะคะ เราลองมารันกันดูนะคะ ให้กดที่ run configuration นะคะ แล้วก็เลือกตรงนี้นะคะ ให้เลือกเป็นโปรเจกต์ที่เราสร้างขึ้น แล้วก็ target ตรงนี้ให้เลือก emulator ที่เราสร้างเช่นกันนะคะ แล้วก็กด run ค่ะ เมื่อกด run ก็จะได้หน้านี้ขึ้นมานะคะ ค่ะ มันก็จะขึ้น <coughs> หน้าโปรเจกต์หรือหน้าแอปพลิเคชันที่เราสร้างขึ้นมานะคะ ให้เรากดไปที่ go to activity tree นะคะ ก็จะขึ้นเป็นหน้าต่างนี้ขึ้นมาให้เราใส่คำเข้าไปนะคะ เช่นใส่มนนะคะ แล้วก็กด มันก็จะส่งค่าเข้ามาที่หน้าเมนหลักตัวนี้นะคะ เป็นคำว่ามนที่เราได้พิมพ์ไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ลองกด go to activity tree นะคะ ก็จะเป็นเหมือนกันนะคะ ให้ใส่เป็นคำเหมือนกัน ใส่คำว่า moral นะคะ กดปุ๊บก็จะขึ้นมาที่หน้าเมนหลักเช่นเดียวกันนะคะ นี่ก็เป็นการสร้างแอปพลิเคชันนะคะ โดย จะมี multi activity นะคะ แล้วก็หรือการมีหน้า interface หลายๆหน้านะคะแต่จะให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยลองไปทำกันดูนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่ไม่ยากเลยนะคะ แล้วก็สามารถประยุกต์กับแอปพลิเคชันอื่นๆได้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ